ครับคุณผู้ฟังครับเข้ามาสู่ช่วงเวลาของรายการรอบรู้กับมอนะครับในวันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องราวของงานบริการวิชาการของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับโดยงานบริการวิชาการก็เป็นส่วนหนึ่งของการให้บริการนะครับแก่ชุมชนของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นอกจากการเรียนการสอนแล้วนะครับและก็ในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากดรนายแพทย์มูฮัมหมัดฟามีลาเตะนะครับผู้อำนวยการศูนย์บริการสุขภาพปฐมภูมิคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีซึ่งก็อยู่ในสายของเรานะครับสลามอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามครับ สวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์วันนี้คือรายการเราจะมาให้ความรู้เรื่องต่างๆของแก่คุณผู้ชมนะครับในเรื่องราวของการบริการวิชาการนะครับโดยเฉพาะในวันนี้เราจะไปเยี่ยมศูนย์บริการสุขภาพปฐมภูมินะฮะอาจารย์อยากให้อาจารย์เล่านิดนึงนะครับว่าในเรื่องราวของศูนย์ดังกล่าวครับ
ครับ อ่า ครับ ก็ศูนย์บริการสุขภาพปฐมภูมิเนี่ยครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของคณะพยาบาลศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับ ก็แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนะครับ เราก็มีความตั้งใจนะครับ ที่จะเปิดศูนย์บริการสุขภาพนะครับ ให้กับพี่น้องบุคลากรแล้วก็ประชาชนทั่วไปในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะครับ เอ่อ เราเปิดมาประมาณสักสี่ปีที่แล้วนะครับ ที่ที่ผมเริ่มมาทำงานนะครับ แล้วก็มีทรัพยากรบุคลากรก็คือมีหมอมีพยาบาลนะครับที่ที่ตรวจสุขภาพทั่วไป
ครับ
แล้วก็ตรวจโรคทั่วไปให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับ แล้วก็จริงแล้วเนี่ยแล้วก็ตัวการการการเปิดบริการเนี่ยเราก็จะขยายขอบเขตของการบริการไปเรื่อยๆนะครับ ในตั้งแต่ปีที่หนึ่งที่เราเปิดมาเนี่ยนะครับ ก็มีการขยายต่อเนื่องมาตลอดนะครับจนถึงตอนนี้นะครับ ก็มันมีตั้งแต่เรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ ให้กับบุคลากรนะครับ แล้วก็มีสปานะครับนวดเพื่อสุขภาพนะครับ ที่ที่ที่ในอาคารของคณะพยาบาลเหมือนกันนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของของหน่วยบริการสุขภาพปฐมภูมิที่ที่คณะพยาบาลดำเนินการอยู่นะครับ ตัวสปาเนี่ยก็จะมีแพทย์แผนไทยมี การทำทรีทเมนต์ต่างๆนะครับการขัดหน้าบำรุงผิวอะไรพวกนี้นะครับการนวดแก้ไขปัญหาการปวดตามร่างกายนะครับแล้วก็มีแพทย์แผนไทยที่ประเมินอาการก่อนที่จะทำการรักษาอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็จะเป็นรูปแบบของการบริการที่เรามีอยู่นะครับ
ครับอาจารย์ เอ่อ การตรวจโรคทั่วไปนี่ฮะอาจารย์มีการบริการอย่างไรกันบ้างครับอาจารย์ไอ้ตรงตรงนี้
ตรวจโรคทั่วไปก็เป็นไข้เป็นหวัดเป็นอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถจะมารับบริการได้เรามีพยาบาล standby อยู่นะครับ ที่ที่ ที่ พี ซี ยู นะครับที่ที่ตัวศูนย์บริการนะครับ แล้วก็ สำหรับบุคลากรเนี่ยครับก็ สามารถเบิกจ่ายนะครับตัวตัวค่ารักษาพยาบาลได้นะครับ
แล้วก็ส- สำหรับผู้ที่เป็นบุ- บุคลากรภายนอกนะครับประชาชนทั่วไปสามารถมาใช้บริการได้ไหมฮะอาจารย์
สามารถใช้บริการได้ครับ
อ่าเวลาเปิดปิดนะฮะอาจารย์
ก็ตามเวลาราชการอยู่ครับตอนนี้
อ๋อครับคือคือเราก็มีแพทย์พยาบาลอยู่ตลอดใช่ไหมฮะที่ศูนย์นี้นะครับ
ใช่ใช่ครับ
อาจารย์แล้วก็ ในช่วงที่ในช่วงนี้ที่เป็นสถานการณ์โควิดนะครับในส่วนของศูนย์เราได้มีบทบาทอะไรกันบ้างครับอาจารย์
ก็อันแรกครับก็คือช่วยเหลือหน่วยงานภาครัฐทั่วๆไปนะครับในการในการจัดตรวจโค เอ ที เค บ้างนะครับในการไปฉีดวัคซีนบ้างนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นการให้ความรู้ให้กับประชาชนทั่วไปนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวัคซีน
ครับอาจารย์ทีนี้ในในเรื่องของการบริการแพทย์แผนไทยนะครับ เอ่อเรามีผู้รับบริการมากน้อยเพียงใดแล้วก็ลักษณะการบริการอย่างไรครับอาจารย์
ครับก็มีเอ่อมีห้องนวดที่แยกชายหญิงนะครับที่ที่ศูนย์บริการนะครับแล้วก็เอ่อก็คนใช้บริการก็เยอะนะครับอาจจะเต็มตลอดแล้วต้องโทรมาจองคิวล่วงหน้านะครับถ้าเกิดว่าสนใจจะมาใช้บริการนะครับ
อาจารย์มีมีหมายมีหมายเลขไหมฮะอาจารย์เผื่อคนที่
มี อ่าไม่จำไม่ได้ครับ
ผมผมมามาดูในนี้เขาเขียนว่าศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้านะครับผมมาดูเขาบอกบริการก็มีการนวดประคบสมุนไพรฟื้นฟูหลังคลอดอัมพฤกษ์อัมพาตตรงนี้ตรงนี้ถือว่าเป็นที่น่าสนใจของสำหรับผู้ที่เป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับ
ครับครับ
โอเคครับอาจารย์อีกอีกครั้งหนึ่งฮะอาจารย์อยากให้อาจารย์เชิญชวนผู้ที่สนใจในเรื่องราวของการการมาใช้บริการนะครับที่ศูนย์อาจารย์ครับ
ครับก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนนะครับที่ที่สนใจเข้ามาใช้บริการนะครับก็ตอนนี้เนี่ยนะครับก็อยู่ในช่วงของการจัดตั้งและก็การพัฒนานะครับก็อยากให้ เรามาสนับสนุนนะครับ อะไรที่ที่ที่สามารถจะพัฒนาไปต่อได้ในอนาคตเนี่ยก็จะมีครับ
ครับผมครับก็ขอรบกวนเวลาอาจารย์เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณผู้ฟังครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นการให้สัมภาษณ์นะครับของดรนายแพทย์มูฮัมหมัดฟามีลาเตะนะครับผู้อำนวยการศูนย์บริการสุขภาพปฐมภูมินะครับ คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นศูนย์ที่เปิดใหม่นะครับที่มาให้บริการนะครับไม่เฉพาะแต่บุคคล รวมถึงนักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เท่านั้นนะครับคุณผู้ฟัง หรือบุคประชาชนทั่วไปนะครับก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับซึ่งหาได้ไม่ยากนะครับก็อยากจะให้เชิญชวนนะครับคุณผู้ฟังนะครับที่อยากมาใช้บริการครับไม่ว่าจะเป็นการรักษาโรคทั่วไปนะครับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับรวมถึงการออกใบรับรองแพทย์นะครับ ทางศูนย์ก็สามารถให้ บริการได้นะครับในเรื่องราวของการออกใบรับรองแพทย์ในการที่จะไปใช้ประกอบกับการไปทำธุรกรรมต่างๆของคุณผู้ฟังนะครับและก็ที่สำคัญนะครับทางศูนย์ดังกล่าวก็ยังมีบริการสปานะครับบริการแพทย์แผนไทยนะครับในการนวดประคบสมุนไพรฟื้นฟูหลังการคลอดนะครับแล้วก็รักษาฟื้นฟูนะครับอัมพาตอัมพฤกษ์นะครับรวมถึงนวดน้ำมันขัดผิวนะครับแล้วก็ตรวจโครงสร้างร่างกายนะครับซึ่งคุณผู้ฟังสนใจก็สามารถมาใช้บริการได้ ในเวลาราชการ นะครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงท้ายของรายการรอบรู้กับมอนะครับดรนายแพทย์มูฮัมหมัดฟามีลาเตะนะครับผอ.ศูนย์บริการสุขภาพปฐมภูมิคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับก็ยังคงอยู่กับรายการรอบรู้กับมอของเรานะครับและก็ในช่วงท้ายนี้นะครับเราอยากจะให้หมอฟามีนะครับมารณรงค์เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนนะครับเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับแต่ว่าอยากให้อาจารย์นำเรียนเป็นภาษามาลายูนะครับเพื่อคนในพื้นที่นะครับสามจังหวัดได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องราวของวัคซีนนะครับรับทราบพร้อมๆกันครับ
Uh, sekarang ni uh, saya duk jadi acan di M O A ni, lepas tu belah-belah saya tu jadi bomo uh, bahagian rabak dah. Kalau bahasa sia panggil rabat witya dah. Jadi uh, saya ni ada uh, peluang lah boleh tolong uh, masyarakat, boleh tolong sosoco uh, hospital Taning kita tu untuk nak uh, apa kerja sama dalam hal COVID ni dah. Lepas tu hari ni saya pun nak mari uh, bincang sikit lah dengan ayah-ayah dengan kakak-kakak ni hal uh, COVID kita lah. Uh, walaupun sekarang ni uh, penyakit COVID tu uh, uh, panggil kata uh, lepas dah uh, tepat hok wikrik sekali tu pekat uh, masa hok hok teruk sekali tu hok mati sepuluh orang sehari, uh, sepak wilayah Taning kita saja tu sepuluh orang sehari. Kalau campur tiga wilayah tu dalam dua tiga puluh sehari tu, ha, kita lepas tu tu juta dah. Masa tu tu ha, jadi kata jadi kucai juga lah ha, uh, situasi tu.
Jadi orang tu hok mati tu pun susah deh, nak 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 pergi hajar ngucap pun tak boleh, nak nak pergi hantar siapa di kubur pun tak boleh, nak maya mayat pun nampak payah deh. Orang sakit tu kena duk boh dalam boh boh juh deh, boh tho deh, dalam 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 mulut nak kecek, nak nak ngucap belum mati tu tak tahu ngucap ke dak. Masa tu tu jadi kata kita tu susah payah belaka deh. Orang orang sakit tu susah dah. Deh, orang hok tak sakit tu biasa mana susah juga. Nak kerja pun payah deh. Jadi katuk kedai katuk habis. Semua-semua tu uh, kedai katuk, sejik katuk, nak pergi nak jalan, nak tubik jalan pun tak boleh, nak nak tubik pergi panggil apa, pergi relax dah, nak pergi patah, nak pergi kedai nasi, nak pergi kedai teh tak boleh. Dah, orang hok nak buat amal pun nak pergi sejik pun tak boleh. Orang hok nak kerja pun nak pergi kerja tak boleh. Pah. Jadi payah belaka, nak cari duit pun payah, nak nak sakit demam tu sikit-sikit hospital katuk habis. Dah, jadi walaupun uh, semasa itu tu lepas dah, tapi bukan kata COVID tu hilang. COVID tu ada lagi dunia ni. Di sekarang ni dunia ni tak habis lagi COVID. Hari-hari ni ribu-ribu orang lagi kita duk ada uh, orang hok nyakit COVID dah. Tapi uh, jadi kata orang hok sakit teruk, orang hok mati tak ada ramai. Sebab apa? Ha, sebab hok uh, penting sekali tu sebab ya ada satu panggil apa? Uh, satu teknologi dah. Ya, sungguh virus ni makhluk Tuhan juga. Virus ni makhluk Tuhan, tapi ada manusia kita duk kaji-kaji, eh makhluk Tuhan ni kerja macam mana eh. Lepas tu kita nak we kerja payah sikit kita buat ena. Ya ada satu teknologi panggil vaksin dah. Vaksin ni pakar seluruh dunia. Jadi kata tepat hok orang pocok vaksin banyak-banyak tu, orang sakit, orang nyakit COVID ni ada, tapi orang tak mati dah. Orang tak mati. Orang jadi kata tahan sikit lah. Kalau misal tu dulu satu, uh, satu orang penyakit COVID tu, ha, dalam puluh orang mati dengan COVID. Puluh orang mati dengan COVID. Lepas tu banyak puluh lagi hok jadi sakit teruk dah. Bawa kelik Malaysia molek pun, tapi lepung pun tak ada sepatula dah. Jadi kata nak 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 tubik, nak ออกกำลังกาย, nak exercise sepatula tu tak boleh nak buat sepatula dah lah. Ha, tapi apabila dah tempat masyarakat itu-itu tu orang pocok vaksin ramai-ramai dah. Di Eropah dah banyak negeri tu sembilan puluh peratus, sembilan puluh peratus uh, orang hok dalam masyarakat dia tu pocok vaksin. Walaupun dia ada sepuluh ribu sehari orang jadi orang jadi COVID, tapi orang mati tak lebih sepuluh orang dah. Jadi sepuluh lebih itulah. Jadi dengan orang sakit sepuluh ribu mati uh, sepuluh lebih orang tu, dia mau tak takut lah. Jadi kata penyakit perih. Ha, penyakit tak ada tak ada kuasa apa. Ha, apa penyakit tak apa. Ha, kalau ada COVID seribu orang, ha, tak takut apa, tak kena katuk, tak kena duk katuk sejik, tak ada kena duk katuk kereta api ke apa. Naik naik kapal terbang tak boleh, tak ada waktu dah. Ya pakai kata ada orang nyakit pun belalah. Ya kelik mari jadi tak ada lockdown, tak pakai ใช้ชีวิตปกติ dah negeri dia. Dia tak takut dah COVID sebab apa? Dia yakin atas teknologi. Dah, dia yakin Tuhan juga, tapi Dia, dia lepas kata ha, pakai pakai setitik, pakai teknologi ni. Tapi semua tu pakai ha, kita tu, walaupun kita tu orang Islam dah, kita yakin dengan Tuhan tu benar, kita kena yakin. Tapi bukan yakin baik, bukan tawakal baik, baik, baik tak turut Nabi. Nabi ni dia panggil kata kalau dia tawakal tu, uta tu kalau lepas duduk dalam duduk dalam apa padang pasir tu kena ikat dulu. Bukan bukan kata tak ikat uta lepas tu ayat tawakal. Lepas uta lari. Ha, bukan dia. Kita kena ikat uta dulu dah. Supaya ni juga kalau kita ada alat hok boleh ลดความเสี่ยง kita dah. Kita kita sewi kita sakit teruk, tak sewi kita mati tu, itulah vaksin tu. Yakin yakin kita kepada Tuhan tu kena tubik back tu juga. Kena tubik kata kita tu waksud hok kita dulu. Kata kita tu pergi ambil vaksin, pergi pocok kita tu mi okat dia nak wi selamat sekali dah. Risiko tu hok, hok kita nak nak sakit teruk, nak mati pada penyakit COVID tu ya kurang dah. Uh, itu tu jadi uh, sebagai maklumat dah kita nak nak bincang-bincang dengan ayah-ayah, dengan mak-mak, dengan adik kakak kepada rumah semua dah. Dalam bidangnya uh, pihak Mo'otan ni kita lah.
คุณผู้ฟังครับ เวลาของรายการรอบรู้กับมอก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการได้ใหม่นะครับ ทางคลื่น หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้คุณผู้ฟังโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ
ที่ทำให้ตื่นได้แต่เช้า และอารมณ์ดีอยู่ทั้งวัน คงเพราะใจฉันเพิ่งเจอ ว่ามีคนพิเศษอยู่ในหัวใจ และอยู่มาแสนนาน อยากมีคนพิเศษสักคนไหม อยากมีใครหรือเปล่าไว้บอกว่ารักกันหากตัวเธอมองหาใครอยู่โปรดรู้ว่ามีฉัน ฉันยังรอวัน ที่เป็นเหมือนคนพิเศษของเธอ หรือเธอก็อยากให้เป็นฉัน หรือเราก็อาจจะเหมือนกัน เพียงแค่เธอไม่เคยบอกว่าเธอก็รู้สึกแปลกในหัวใจ เมื่อเราอยู่ใกล้กัน อยากมีคนพิเศ ษสักคนไหม อยากมีใครหรือเปล่าไว้บอกว่ารักกันหากตัวเธอมองหาใครอยู่โปรดรู้ว่ามีฉัน ฉันยังรอวัน ที่เป็นเหมือนคนพิเศษของเธอ มีเพลงที่ฟังแล้วยิ้มได้เสมอ มีใจที่เพลอคิดถึง ไม่เคยเว้นวัน ถึงเวลานอนล้มตัวลงไม่นาน ยังแอบเก็บไปฝัน ไม่รู้ตัว อยากมีคนพิเศษสักคนไหม อยากมีใครหรือเปล่า ไว้บอกว่ารักกันหากตัวเธอมองหาใครอยู่โปรดรู้ว่ามีฉัน ฉันยังรอวัน ที่เป็นเหมือนคนพิเศษของเธอ จะมองฟ้า สักกี่ครั้ง ฟ้ายังงดงามเรื่อยมา แต่วันนี้ ดูมันว่า จะจับใจยิ่งกว่าทุกๆคืน ค่ำคืนที่เหมือนเดิม ดวงดาวบนฟ้าก็เหมือนเดิม แต่พอมีเธอมาเพิ่มเติม สิ่งเดิมๆยิ่งดู ยิ่งสดใส อยากจะอยู่ตรงนี้ ตลอดไป ไม่คิดจะขอในสิ่งใด แค่มีเธอคนนี้ที่ดีที่สุด อยู่เคียงข้างกัน ก็คงเป็น ด้วยสายตา ที่เธอส่งมาไม่เหมือนใคร ช่างอ่อนหวาน จับหัวใจ อยากสบตาเรื่อยไปนานเท่านาน ค่ำคืนที่เหมือนเดิม ดวงดาวบนฟ้าก็เหมือนเดิม แต่พ อมีเธอมาเพิ่มเติม สิ่งเดิมๆยิ่งดู ยิ่งสดใส อยากจะอยู่ตรงนี้ ตลอดไป ไม่คิดจะขอในสิ่งใด แค่มีเธอคนนี้ที่ดีที่สุด อยู่เคียงข้างกัน ตลอดไป ค่ำคืนที่เหมือนเดิม ดวงดาวบนฟ้าก็เหมือนเดิม แต่พอมีเธอมาเพิ่มเติม สิ่งเดิมๆยิ่งดู ยิ่งสดใส อยากจะอยู่ตรงนี้ ตลอดไป ไม่คิดจะขอในสิ่งใด แค่มีเธอคนนี้ที่ดีที่สุด อยู่เคียงข้างกัน อยากจะอยู่ตรงนี้ ตลอดไป ไม่คิดจะขอในสิ่งใด แค่มีเธอคนนี้ที่ดีที่สุด อยู่เคียงข้างกัน ตลอดไป ขอบฟ้าจะงามเพียงใด อยู่ที่ใจของคน ที่ช่วยระบายลงบน ฟ้างาม โลกเรานี้จะเป็นอย่างไร ใจเรานี้ที่เป็นคนทำ ทำให้สวยด้วยสีในหัวใจ ขอให้มอง ลงไป ที่ใจของเธอ เพื่อพบและเจอความงามข้างใน ให้ความรักที่ใจเธอมี แต่งโลกนี้ให้งามดังใจ งามเพียงไหน ทำได้ดังต้องการ แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น โลกเราจะมีสีสันด้วยใจสวยๆที่ช่วยกันทำ แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น มอบสิ่งดีๆให้กัน จากใจคนเป็นล้านล้านให้เป็นหนึ่งล้านนาที ขอแค่เพียงนาที ที่อยากจะขอเธอ แค่หวังให้เธอลืมความวุ่นวาย เมื่อเธอนั้นมีความสงบ เธอจะพบความจริงในใจ ใจเธอนั้นช่างแสนงดงาม แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น โลกเราจะมีสีสันด้วยใจสวยๆที่ช่วยกันทำ แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น มอบสิ่งดีๆให้กัน จากใจคนเป็นล้านล้านให้เป็นหนึ่งล้านนาที แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น โลกเราจะมีสีสันด้วยใจสวยๆที่ช่วยกันทำ แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น มอบสิ่งดีๆให้กัน จากใจคนเป็นล้านล้านให้เป็นหนึ่งล้านนาที